สวัสดีค่ะ นี่เราเอง ตอนนี้เราเรียนอยู่คณะนิติศาสตร์ สาขานิติศาสตรบัณฑิต เราอยากมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับกฎหมายค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ ปัจจุบันหลายๆคนคงคิดว่าการหมั้นและการสมรสกันเป็นสิ่งที่ใครๆจะทำก็ได้ แต่อาจจะลืมไปว่าการหมั้นและการสมรสกันนั้นมีรายละเอียดที่มองข้ามไม่ได้เลย นั่นก็คือ เงื่อนไขแห่งการสมรส แปด ประการ หนึ่ง มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ชายและหญิงต้องมีอายุครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ สอง มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ชายหรือหญิงต้องไม่เป็นคนวิกลจริต หรือเป็นบุคคลซึ่งศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ สาม มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ชายและหญิงต้องไม่เป็นญาติสืบสายโลหิต สี่ มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรมสมรสกันไม่ได้ ห้า มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ชายหรือหญิงจะสมรสซ้อนกันไม่ได้ หก มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม หญิงม่ายจะสมรสใหม่ได้ต่อเมื่อการสิ้นสุดแห่งการสมรสได้ผ่านไปแล้วไม่น้อยกว่า สามร้อยสิบ วัน เจ็ด มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ผู้เยาว์ต้องได้รับความยินยอมของบิดามารดาผู้รับบุตรบุญธรรมหรือผู้ปกครองให้การสมรส แปด มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ชายและหญิงทั้งสองคนต้องยินยอมเป็นสามีภริยากัน